วันนี้แหละ ข้อมูลส่วนตัวของเยนนี่จะต้องตกเป็นของเรา <laughs> ไม่รอดหรอก โดยแผนการแรก ฉันไวรัสจะส่งไวรัสของตัวเองเข้าไปในข้อมูลส่วนตัวของมัน <laughs> รับรองว่าไม่เหลือซาก <laughs> แต่ถ้าฉันพลาด มัลแวร์ แกส่งมัลแวร์เข้าไปเรียกค่าไถ่ข้อมูลของเธอ <laughs> ถ้าอยากได้ข้อมูลคืนน้องก็ต้องจ่ายกันหน่อยแล้วนะ <laughs> แต่ถ้ายังพลาดอยู่ก็ ก็ถึงคิวของนายและเว็บปลอม นายจะแปลงกายเป็นเว็บที่ยายนั่นชอบดูเป็นประจำ เมื่อยายนั่นหลงกลก็ไปในเว็บนั้นเมื่อไหร่ ข้อมูลส่วนตัวของยายนั่นก็จะตกเป็นของเรา <laughs> เข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหม ดี ถ้าเข้าใจก็ดีแล้ว งั้นฉันก็จะเป็นคนเริ่มก่อน แต่คงไม่ถึงคิวพวกนายสองคนหรอกนะ
งั้นคงต้องถึงคิวผมแล้วสินะ เว็บปลอม ฟังหน่อย
เดี๋ยวจัดให้
โถ่ยไม่จริง มันไม่มีทางที่จะป้องกันพวกเราได้
ได้ดิ ก็ AIS Fibre Secure Net เขามีบริการที่ช่วยปกป้อง ตรวจสอบ และกันเว็บไซต์ที่อาจมีภัยคุกคามทางไซเบอร์ จากการใช้งานอินเทอร์เน็ตได้
ใช้งานง่ายๆ ผ่าน AIS Fiber Line Connect เพียงกดเปิด AIS Line Official คลิกบริการเน็ตบ้าน เลือกหัวข้อบริการอื่นๆ และคลิกไปที่ AIS Fiber Secure Net